เห็นบ่พี่น้อง ใส่เต็มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องใหญ่บ่สูงดอก ประมาณสองร้อยแตกพอพี่น้องเอ้ยเออเห็นบ่ ฟืน แต่ฟืนดนใหญ่ๆนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งเฮาเลี้ยงใหม่พี่น้องเลี้ยงใหม่เฮาสิก่อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องเฮายังสิใส่เลี้ยงฟืนสวยๆเห็นบ่พี่น้องได้ส่ำนี้ซะก่อน <laughs> เอาเหล็กเอาค้างใส่พี่น้องเอ้ย ให้มันอยู่คงทนประพันธ์เฮาจะได้ก่อเอา สูงประมาณเอ่อ จากนาดินขึ้นเฮาให้ก่อพี่น้องประมาณสี่สิบเซนพี่น้องเอ้ย เออสี่สิบหรือห้าสิบเซนประมาณนี้ล่ะบ่ต้องไงว่า สีลอยๆเอียงๆไปพี่น้องบ่ต้องไงสิก่อเอาอีวาเตะคือเก่าพี่น้องจากหลุมเป็นแปลงเป็นอีวาเตะเด้อพี่น้องเด้ออาวิ อีวาเตะน้อยพี่น้องเอ้ยบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยแล้วก็บ่กลางนะต้องกลางๆนะ ถ้าเบิ่งต่อไปพี่น้องเฮาสิเลี้ยงใหม่ใส่เลยบัดทีนี้ หากันแล้วฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย เออ ช่วงนี้ไปรับลูกสาวก่อนพี่น้องลูกสาวไปโรงเรียน หากันแล้ว ข้างนี้พี่น้องเรียนฟืนเรียนเลี้ยงไอ้ เลี้ยงให้ให้ เวลาก่อพี่น้องว่าขี้ขี้โคลนขี้ตมโยดลงไปพี่น้อง ยังเหลือฝั่งเดียวพี่น้องเอ้ย ฝั่งข้างนี้ พอแรกก็ยังเหลือ ฝั่งนิดหน่อยนี่มันพี่น้องมุง ข้างในสองฝั่ง ก็ยังสำนีแหละพี่น้อง ช่วงแรงๆไปแล้วพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้ไปรับลูกสาวโรงเรียนก่อนพี่น้องเอ้ย เคิกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมเข้ามาเบิ่งอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้ออืม กดติดตามและกดมักกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยอืม กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อให้เป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาเบิ่งกันต่อไปพี่น้องเออ แล้วเบิดสองข้างเลยพี่น้องเอ้ย นี่ข้างนี้ก็แล้วนะพี่น้องใส่ เห็นบ่ ใส่เบิดสองข้างพี่น้องเอ้ย เนาะ เห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเด้ อันนี้หูควันมันออกมาพี่น้อง เห็นบ่ คลิปนี้จบเท่านี้บ่พี่น้องเอ้ย หาชมคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะบาดเฮาก่อไปละ คลิปนี้จบจำนี้เด้อพี่น้องเด้อหาชมคลิปต่อไปพุ่นละบาดเฮาก่อพุ่นละพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ถังไหมถังคาเทคพี่น้องเอ้ย มวยใส่น้ำ ถ้าชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยไปละพี่น้องโชคดีสู่คนนะพี่น้องเด้อเออบ๊ายบาย